สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับ กับรถแทรกเตอร์แชมป์นะฮะ MX 6255นะครับ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้านะครับด้านหลังเป็นงานโรตารี่เนาะ นะฮะ คันนี้เป็นตัว40ตัว55แรงม้านะครับระบบเกียร์เป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับเป็น shuttle ด้านบนนะครับเกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่บริเวณนี้นะครับ คันนี้พิเศษตรงที่มีเล่มทะเบียนนะครับคันนี้มีเล่มทะเบียนนะฮะลูกค้า มีเล่มทะเบียนพร้อมเลย ส่วนใหญ่แชมป์นะครับเจอตามท้องตลาดจะไม่ค่อยเจอมีเล่มทะเบียนนะครับ คันนี้จดทะเบียนมีเล่มนะฮะ ราคาอยู่ที่ 265,000นะครับอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับ หรือลูกค้าต้องการจะเป็นผานพรวนก็ได้นะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่เราขายราคาอยู่ที่ 265,000 บาทนะครับ อันนี้สีสันเครื่องยนต์นะครับก็สีสันเดิมๆนะฮะล้าง ให้เอี่ยมๆนะครับเป็นเชิงรถไล่นะครับคันนี้ เครื่องยนต์4สูบนะครับ55แรงม้านะครับ210นิวตันเมตรนะครับแรงบิดนะครับ ระบบก็ถือว่าโอเคนะครับยางดีนะครับ4เส้นนะครับ265,000 บาทลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับกับรถแทรกเตอร์แชมป์นะครับก็แวะมาชมได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็โทรเบอร์ 0875223883 นะครับ 0953399988 นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจแวะมาชมได้กับแทรกเตอร์แชมป์นะครับศูนย์แชมป์ก็หลักๆนะครับอยู่ ซับทวีอินเจเนียริ่งนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับมีอะไรทุกชิ้นนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับ 265,000นะครับ ครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนนะครับคอยติดตามนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ ที่ Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนคอยติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ